ค่ะวันนี้เราจะมาลง Windows เจ็ด นะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่แผ่นบูตเครื่องแล้วแล้วก็กด เอฟ สิบสอง จะได้หน้านี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะ Enter เพื่อเข้าหน้า boot menu ค่ะ บูตเสร็จแล้วเราก็ได้หน้านี้นะคะ ต่อไปเรามาตั้ง username กันนะคะ เป็น P S C แล้วกด next ไปกด next นะคะ
คนทำมันเลย
ตั้งเวลาแล้ววันที่เสร็จแล้วก็จะได้หน้านี้นะคะ
เลยอะ กูบอกแบบนี้
รอค่ะ
ก็นี่ไง ก็นั่นแหละก็ทำ กูต้องสอนมึงทำเลยทำให้ดูจริงๆเลยดิ ไม่เป็นอ่ะ ไม่มีใครเห็นหน้าหรอกกูไม่ถ่ายเห็นหน้ากูเห็นยาว อืมไม่เชื่อเลยมึงอ้าวก็กูถ่ายนี่ไงถ่ายจออย่างเดียว เออเห็นงานจมูกก็ได้ เฮ้ยมึงคิดมันสลับกันไปมั่วหมดแล้ว เฮ้ยนี่มันเหลือให้ยาวแต่ต่อ เดี๋ยวเรายาว เออส่งทางไลน์เออยาวเออนั่นแหละยาว เฮ้ยยังไงต่อเนี่ย เฮ้ยต้องลบไม่ใช่เหรอ ลบไง อย่าเพิ่งลบดิเดี๋ยวถ่ายก่อนแล้วเราเราเราจะทำให้มัน มันแล้วมันจะเมื่อไหร่เนี่ย อะไรอ่ะไม่ก็ ไม่เห็นหน้ามึงหรือเปล่าที่มันเป็นแสงเนี่ย
ยิ้มมา
เข้าสู่หน้า Welcome รอก่อนนะคะ
เฮ้ยมันจะต้มปะวะ
ตอนนี้เราก็รอ
Username เราเราก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้
ทำไมมันบูทใหม่อ่ะ
ค่ะสมมติตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ
ไอ้ที่เบลทำไง
อะไรอ่ะ
ใครตัด
นี่ถึงหน้าเดสก์ท็อปแล้ว
เออเนี่ยกูเนี่ยเราต่อแล้วลำบากหัวเลยเหี้ยแล้วมึงกี่อันก็ไม่รู้
แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการดักไอคอนบนหน้าเดสก์ท็อป แล้วก็มา change desktop icon นะคะ แล้วก็เลือกคอมพิวเตอร์ แล้วก็ user แล้วก็ bin ก็โอเคนี่แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ เราจะกดมา My Computer นะคะ แล้วมันก็จะมีไดรฟ์ C กับไดรฟ์ D ที่เราสร้างไว้ตั้งแต่แรก ที่เรา apply ที่เรา apply ไปอะค่ะ แค่นี้ค่ะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ